นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคลำปาง จากโครงการส่งเสริมการดัดแปลงรถไฟฟ้า EV Conversion Project คว้า 1 ใน 5 อันดับการแข่งขันทักษะวิชาชีพ รถยนต์ไฟฟ้าระดับภาคเหนือ เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2565 นางสาวอรพิน เพชรทัศน์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ 34 ประจำปีการศึกษา 2565 ประเภทวิชาชีพอุตสาหกรรม ทักษะงานยานยนต์ไฟฟ้า ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-8 ธันวาคม 2565 ณ วิทยาลัยเทคนิคกฟผ.แม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง โดยมีนางเกษริน แปงเสน หัวหน้าโครงการ แม่เมาะ เมืองน่าอยู่ ผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.แม่เมาะ พร้อมด้วยผู้บริหารและนักเรียนจากสถาบันอาชีวศึกษาภาคเหนือ รวมถึงหน่วยงานเอกชนเข้าร่วมพิธีเปิด สำหรับการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ระดับภาคเหนือครั้งที่ 34 ในปีนี้ มีสถาบันอาชีวศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 14 ทีม โดยมีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า การบริการ การซ่อมบำรุงยานยนต์ไฟฟ้า และการสอบทั้งภาคทฤษฎี และภาคปฏิบัติ จากคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญ โดยวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันดังกล่าว และนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคลำปาง ซึ่งเป็นนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมดัดแปลงรถไฟฟ้า EV Conversion Project ภายใต้แผนงานโครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่ หรือแม่เมาะ Smart City ได้อันดับที่ 4 ในการแข่งขันครั้งนี้
นักศึกษาของเราเนี่ยครับมาแข่งขันนะซึ่งเป็นปีแรกแล้วเขาได้ในลำดับที่4เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะครับคือประสบความสำเร็จในด้านไหนครับประสบความสำเร็จในด้านการที่สถานศึกษานะครับ มีสาขาให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนหลากหลาย 2 เด็กได้เรียนแล้วเนี่ยเด็กได้พัฒนาความสามารถถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับสำหรับปีแรกของเราครับผม
เรามีความรู้สึกยังไงฮะหลังจากที่เรามีการแข่งขันในครั้งนี้แล้วครับ
การแข่งขันในครั้งนี้ก็รู้สึกว่า เป็นที่น่าพอใจครับ ก็ทำการบ้านมา อย่างเต็มที่ครับ เป็นการเข้าแข่งขันครั้งแรกด้วยครับ ก็ถือว่าทำได้ดีที่สุดแล้วครับ ก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับผม ได้ประสบการณ์ได้ ความรู้ได้มิตรภาพครับในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ทั้งนี้เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เยี่ยมชมนิทรรศการแสดงผลงานยานยนต์ไฟฟ้าจำนวน 6 คันที่ได้ดัดแปลงแล้วเสร็จของโครงการส่งเสริมดัดแปลงรถไฟฟ้าที่ผ่านการทดสอบสมรรถนะตามเงื่อนไขกรมการขนส่งทางบกและได้รับการจดทะเบียนเป็นยานยนต์เชื้อเพลิงไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเป็นแห่งแรกๆของประเทศไทยด้วยความร่วมมือของกฟผ.แม่เมาะวิทยาลัยเทคนิคกฟผ.แม่เมาะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาและบริษัท WPEV ซึ่งโครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่ได้มีแผนงานขับเคลื่อนร่วมกับสถาบันอาชีวศึกษาที่มีหลักสูตรยานยนต์ไฟฟ้าหรือยานยนต์สมัยใหม่ระดับปวส.ในพื้นที่ภาคเหนือกำหนดเป้าหมายร่วมในการพัฒนาบุคลากรที่มีทักษะเชี่ยวชาญป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC โอกาสนี้เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวถึงโครงการ EV Conversion Project ว่านอกจากการได้ลงพื้นที่เปิดงานการแข่งขันทักษะวิชาชีพระดับภาคเหนือครั้งนี้แล้วนับเป็นโอกาสดีที่ได้เห็นความสำเร็จของโครงการที่เกิดจากความร่วมมือของหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐซึ่งมีกฟผ.เป็นหลักภาคเอกชนร่วมกันขับเคลื่อนกับกระทรวงศึกษาธิการร่วมกันพัฒนาดัดแปลงยานยนต์ไฟฟ้าจนสามารถจดทะเบียนกรมการขนส่งทางบกได้โดยจะนำความสำเร็จของโครงการไปนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรีในลำดับต่อไป
มีการพัฒนาให้มีสีต่างขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม